ครับวันนี้ <laughs> ก่อนจะทำคลิปนี้ผมนั่งขำตัวเองนะฮะ ก็ จะมาพูดถึงเรื่องว่า หลายครั้งในการฝึก เคลื่อนไหวนิ้วมือซ้ายกับมือขวานี่นะฮะสังเกตว่าอาการเกร็งและก็สมาธิที่ยังไม่สมดุล ต่อกันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นนะครับมันจะทำให้นิ้วมือซ้ายเนี่ย มันเกิดการเรียงแบบไม่สวยงามนะครับ ผมก็มานั่งคิดว่าเพราะตัวเองคือปัญหานะฮะเจอปัญหาตัวนี้มา เลยมานั่งคิด ว่าเอ๊ะทำยังไงให้นิ้ว ของเราเนี่ยนะมันสามารถเรียงได้สวยงามแบบคนอื่นเขานะครับอันนี้นานแล้วนะฮะไม่ใช่เพิ่งมานั่งคิดนะแล้วก็ยังทำอยู่ทุกวันนี้นะ ในบางครั้งนะครับอย่างเช่นสมมุติเราต้องการจะเล่นอย่างเงี้ยผมเอาบาร์ที่9แล้วกัน เราต้องมีสมาธิพุ่งไปที่2นิ้วนี้เท่านั้นนะฮะ ถ้าสมาธิไม่ดีเดี๋ยวไอ้นิ้วอื่นเนี่ยมันจะเกิดการเคลื่อนที่ตามพระประสาทใกล้เคียงของนิ้วมือเนี่ยนะมันเป็นธรรมชาติของมันนะเป็นทุกคนนะครับ มันจะดิ้นกระโดกกระโดกกระโดกไม่สวยนะเผลอๆไปรบกวนนะเพื่อเกิดเสียงน้อยซี่ที่ไม่อยากได้ด้วย นะ สมมติ2นิ้วนี้ เห็นไหมจังหวะถ้าเรายิ่งออกแรงเป็นพวกเป็น pull off hammering on เนี่ย นิ้วอื่นมันจะตามมาเพราะรู้สึกว่า พลังไม่พอนะต้องแกว่งช่วยนะเหมือนเราเดินนะโดยธรรมชาติของเรารู้สึกว่าถ้าเราเดินเอาแขนติดกับตัวนะมันคงแปลกๆนะมันก็เลยรู้สึกว่าต้องแกว่งแขนเพื่อให้ร่างกายระยามันขยับนะอันนี้มันเป็นธรรมชาติของระบบประสาทที่บางครั้งเราต้องฝึกแล้วต้องฝึกที่จะควบคุมมันมีสมาธิกับมัน ไอ้2นิ้วนี้ไม่ยากนะฮะ ต้องการที่จะฝึกควบคุมสมาธิให้อยู่ตรงนี้ สองนิ้วนี้ไม่ยากอะ ไอ้2นิ้วนี้ไม่ยากเท่าไหร่ฮะ นะฮะ ไอ้2นิ้วนี้สินี่มีปัญหาเลยฮะ ผมใช้เวลาฝึกอยู่พอสมควรเหมือนกันฮะ ยิ่งเอานิ้วนี้นำเนี่ยนะ เพราะว่าแขนเคยหักนะฮะตรงเนี้ยมันก็ซ่อมตรงนี้หักเลยนะครับตอนสมัยเรียนมัธยมตอนนั้นก็เล่นกีตาร์เป็นแล้วแหละ ก็หักแบบสะบั้นเลยนะครับ ใช้งานไม่ได้อยู่เป็น 2-3 ปีได้นะฮะใช้งานได้ไม่ปกตินะต้องกลับมาฝึกใหม่แล้วก็ซ่อมตรงนี้เวลาจับมากๆมันก็จะร้าวเข้ามาถึงตรงนี้นะฮะ นะนิ้วมันก็จะกระโดกกระโดกนะ วิธีจัดการของผมเลยขำมากอะนี่เลยหนังยางฮะ คลิปนี้จะขำๆหน่อยนะฮะ นะผมมัดอย่างนี้เลยนะครับ โดยการฝึกแบบ มี นิ้ว แต่ไม่มี <laughs> ขายจอห์นวิกไงไม่รู้นะผมฝึกงี้เลยฮะ เห็นไหมฮะ ตัดมันออกไปเลย นะ พอมัดนานนะเลือดมันจะไม่เดินนะต้องแกะออกนะหรือใครจะหาอะไรอย่างอื่นมาสวมก็ได้นะอันนี้แนะนำให้นะฮะ ขำๆนะครับแต่มันใช้ได้ผลจริงๆนะ ผมทำมาแล้วนะครับ หาอะไรมาสวมก็ได้ฮะเป็นปลอกยางหนังอะไรก็ได้บังคับไว้จะบังคับ2นิ้วนี้ก็ได้แล้วก็ฝึกแค่2นิ้วนี้นะครับ ห้ามหัวเราะนะดูไป แต่มันใช้ได้ผลจริงๆนะ อันนี้ก่อนที่จะทำผมคิดแล้วคิดอีกว่าจะเอามาแนะนำดีไหมนะครับ อย่าคิดเยอะนะ มันได้ผลนะครับไม่เชื่อลองดูหลังจากคุณผ่านขั้นตอนในการที่จะบังคับเก็บนิ้วนี้ไม่ให้มันรู้สึกเวลาคุณใช้งานมันมากๆกับนิ้วอื่นนะ คุณกลับมาใช้นิ้วนะ มันจะรู้สึกว่านิ้วที่คุณ มีมันจะเป็นความรู้สึก ที่คุณบังคับนิ้วที่มีนั้นได้ ตอนที่คุณมีนิ้วคุณจะรู้สึกว่าคุณบังคับนิ้วไม่ได้ อมยิ้มและขำนะครับแต่ได้ผล 100% รับประกัน